สวัสดีครับสวัสดีครับคุณตู่เจ้า
มาแล้วครับ
Parkmalody
นี่
วันนี้นะครับผม
ไม่นัดพ่อเลยถ้าเปิดอ่ะ
ก็มาไม่ทัน
เออ
วันนี้นะครับผมจะเป็นรายการที่ชื่อว่า
กินข้าวยังคะ
ทำมาละอะไรวะทำให้มันเป็นดูไม่พร้อม
เอาจริงไหมมึง
เออ
อะไรลองตูด
เมื่อกี้ถามว่าเอาไหมเหมียว
เอาไหมคะเอ้ยง้างทำไมก็ฟาดไปเลยดีเออพ่อเอาสักหนึ่ง
กล้าสวนมาละปาให้พันหนึ่ง
ไม่เอาเดี๋ยวให้หลับก่อน
เราไปทำไมเอาอะไรทำอะไร
วันนี้จะทำเมนูอะไรคุณพ่อ
วันนี้ซื้อเป็ดย่างมา
เออ
ครับอีกทุนีตอบไม่ตรงคำถามครับ
เขายังไม่รู้เลยทำอะไรวันนี้ไอ้เป๊กมันหิวเป็ด
อ๋อ
ซื้อเป็ดมา
ไม่เกิดตั้งแต่เมื่อวานเลยเหรอแม่
ไม่ผมผมผมถามว่า
เออ
ผมถามว่า
ที่บอกเป็ดมันเหลือที่บอก
ผมถามว่าวันนี้
เออ
เออ
ทำอะไร
เกินก็ต้องเกินก่อนดิป้าเออมันต้องมี Story of Duck อ่ะ
ซื้อสอง ตัวมาแล้วมันกินไม่หมด
ซื้อสองตัวอะไรซื้อตัวครึ่ง
ซื้อมาสองตัว มึงจะพูดตัวครึ่งทำไมเสียเวลา
เออ
โอ้โหเสียเวลาต้องคุณเล่าเลยแหละ
นะ
มีเสียเวลาที่มาที่ไปที่นี่
อ่า
วันนี้คุณอยู่กับแม่สองคนเหรอ
นี่แล้วอินนี่ก็บอกว่าเหลือทำแกงอะไรนะ
เออ
แกงเผ็ดเป็ดย่าง
เออ
อยากกินแม่บอกไม่ทำไม่เป็นเขาบอกเลยงั้นพี่ทำเอง
นะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
เฮ้ย
คุณเป็นเชฟแล้ว
เออ
เออ
แล้วเนี่ยแม่เตรียมของแล้วครบถ้วนไหม
ครบครบ
ครบครบแล้วอย่าเลิกนะ
เลยเลยเลย
ห้ามเลิก
อ่ะอุ้ยอุ้ย
ว่าอะไร
มองหน้าแล้วก็ตอนนี้คือมีหัวกะทิ
เปล่า
อ่า
นะครับผมแล้วก็มีมะเขือเทศ
อ่า
มีน้ำตาลทราย
ใส่โพมึงดิ
วิ
มะเขือพวงพริกแกง
เออ
พริกแกงอะไร
ก็พริกแกงอ่ะ
มันต้องมีพริกแกงอะไรล่ะ
พริกแกงใต้
เออ
ไม่ใช่พริกแกงเผ็ด
ไม่ใช่
อย่างหยาบด้วยพี่แกง
พริกแกงเผ็ดอย่างหยาบมะกรูดอย่างหยาบสับปะรดอย่างหยาบโหระพาอย่างหยาบ
เออ
แล้วก็แม่พูด
อย่างหยาบ
แม่ไม่เคยพูดหยาบ
เย้
อะไรก็นี้เป็ดนะครับที่เป็กซื้อไว้ตั้งแต่เมื่อตอน
เป็ดย่าง
เออ
ตอนเที่ยง
ก็พูดไม่ครบว่าเป็ดย่างตอนเที่ยงพูดดิ
ไม่ครบ อืม
เป็ดย่างตอนเที่ยงอย่างหยาบ
เออ
น้ำมันน้ำปลาอ่ะคุณพ่อเริ่มเลยทำอะไรก่อน
เริ่มเลย
อย่างแรกคือต้องหมุนทวนเข็มนาฬิกา
ไม่ใช่
ฝาปิดฝา
เออ
เริ่มแรกใส่กะทิ
ใครบอกใส่กะทิ
เออ อุ้ยเอาแม่ไปสูตรเขาไปสูตรเขาแม่ไปยุ่ง
ใส่อะไร
เนี่ยใส่กะทิก่อน
ไงอ่ะ
อ่ะแล้วมันพืชออกมาทำไม
เฮ้ยที่บ้านถ้าทำแบบย่าทำคนละอย่างเอากะทิใส่ตรงนี้
เอาละมึงมึงว่าแม่จะเชื่อพ่อปะล่ะ
เคี่ยวจนแตกมันแล้วก็ถึงใส่พริกแกง
อันนี้มันกะทิกอง
เออ เออ
มันอะไรมันจะแตก
เฮ้ยแตก
เออ
เราพูดถึงเรื่องอะไรกันไม่ได้พูดถึงกะทิหรืออะไร
กะทิกะทิ
อ๋อ
เออ
เอาจริงอ่ะเคี่ยวให้มันแตกมันก่อนแล้ว
ไปด้วย
เอาสรุปเอาวิธีใคร
เอา เอาเอาพอมึงอันนี้ไม่ต้องใช้คือดูนะ
อ่าวิธีพ่อ อ่า
กูจะดูว่ากะทิแตกมันไหม
เออ
เอออ่า
บอกแล้วกะทิกอง
แตกมันก็เวลาแตกก็มันตลอดแหละ
ไม่แล้วก็ เราต้องหาต้องเก็บไว้หน่อยหนึ่งไว้โรย
เออ
คุณคุณอย่าแบบอะไร
หน้า
ไอเอา
อ๋อต้องเก็บไว้หน่อย
เก็บไว้หน่อยนึง
นี่ไว้หน่อยนึง
อามาพูดเก็บไว้เก็บ
เออ
เออ
ไว้ไว้
มึงเกี่ยวไปเถอะมันอะไรจะแตกมัน
เออ เออ
โอ้โหแรงเว้ย
วู้
เนี่ยอ่ะเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เริ่มแตกครับพ่อ
เออ
เออใช่เริ่มแตกมัน
มันน่าจะแบบทำข้าวแข่งกันเนาะ
นี่
ว่างั้นเหรอแม่
เออ
จะดูสิ
ผมก็จะดูเหมือนกัน
เอา เดี๋ยวให้คนดูเขาบอกเลยว่า
วิธีใครถูกใช่ไหม
เออใช่เคี่ยวกะทิให้แตกมันก่อน
มันไม่มีถูกผิดเว้ยทำกับข้าว
นี่มีมันมัน
เออ
ไม่มี
มันต้องมี
เออ
มันต้องมีขั้นตอนของมัน
ไม่เห็นแตกเลย
ปี
เออ
อันนี้คือแตกแล้วเหรอ
มึงรอไปเถอะสามวันก็ไม่แตก
ทาง
โอ้ยอยากเป็นกะทิจังเลย
เออ
มันถ้าเป็นถ้าเป็นกะมะพร้าวขูดเองเนี่ยป่ะเนี้ยมัน
เออ
บอกแล
จะแยกมัน้จะแยกเป็นน้ำมันมาแล้ว
ว
เออ
เอาถังกันมาประกอบแล้วเอาน้ำมันมาใส่ไหม
เออ
มันจะได้ไง
นั่น นั่นนั่นคุณผิดแล้วคุณผิดแล้ว
เออพ่อได้พ่อพ่อผิดแล้ว
เฮ้ย
พ่อผิด
เถียงเลยทำกับข้าวกินกี่ปีแล้วเนี่ยฮะ
เออ เออ
เถียงจังเลย
เออ
เถียงมาก
อยากจะกินแต่ไม่รู้เรื่อง
อะไรอ่ะ
เออ
เออ
มึงรอนะเห็นมันแตกมามันสามวันก็จะแตก
เออ
เออ
อะไรแตก
เอออ๋อยัง
ยัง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 
โอ้โหสุดแล้วเนี่ย
กะทิกล่องมันจะแตกได้ไง
ก็บอกว่ากะทิกล่อง
เออ
กะทิกล่องเขาบอกเป็นกะทิไอ้ธรรมชาติไม่ใช่เหรอ
นี่ดูนะ
มันทำได้แต่ต้องมีตัวช่วยมันต้องผัดให้หอมก่อนแล้วถึงจะเอากะทิใส่ทีหลัง
อ้าวพ่อ
โอ้คนละสูตรกันแล้ว
เออเอา
เออ
อ้
สูตรไปเถอะ
เอาสูตรเอาสูตรพ่อแล้วกัน
าววันนี้กูจะได้กินไหมเนี่ย
มาใส่มานี่เลยหมดเลยนะ
อ้าวเอาละ
เอาแล้วแต่แกแล้ว
เออแล้วแต่แกแล้วเออเอาละ
ไม่พอได้ซ้ำไปอ่ะพี่แกงอ่ะ
นี่
เป็ดเขาไปย่อหนึ่ง
เออ
กูจะดูว่ามันจะไปถึงไหน
เออ
เนี่ยเห็นป่ะแตกมันแล้วไปเก๊กตูมหน่อยนี่
เออโอ้ย
เนี่ยแตกมันแล้วเห็นไหมเนี่ย
เอาอย่างนี้คือแตกมันเหรอ
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอา
อ่าเนี่ยเนี่ย
เอาดิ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 
เนี่ยเนี่ยแตกมันเนี่ยเนี่ย
วายวายเยมันหมู
รอจนแห้ง
เอ๊
เอ
เนี่ยเนี่ยมันแตก
ะ
อใส่หมดนั่นแหละพ่อไปหิว เออ
กระยอกกระแยะ มันไม่เป็นแกงเลยมันเป็นพัดแล้วนี่
เออ เออ
เอาน้ำมาใส่เลย
อ่ะน้ำ
อะไรนะ
ใส่ไปให้ขลุกขลิกเลย เออขลุกขลิกต้มเลยเอา
ไปยัง
เปิดไฟแรงๆ
นี่ไปยุ่งอะไรเขาสูตรเขาอ่ะฮะนั่งอยู่
เออ มันสูตรเขา
อ่า
เฉยๆนี่
แตกมันเนี่ย
ป้ามึงเก็บเออ
มันย่องเลยเนี่ย
เดี๋ยวเวลาเดี๋ยวได้ให้พอมึงแกงเขาดูหวานเจี๊ยบเขาดู
เออ
กูเดาไปก่อนไปติดคนมดวันดิไม่ใส่ไอ้สักอย่าง
เดี๋ยวที่ให้มัน
คนอยู่นั่นแหละ
ให้มันพุ่งเดือดพุ่งอ่อนน้ำมันยังไม่เดือดเลย
เออน้ำยังไม่เดือดเลยแหมจะรีบให้
เออ
เออสับปะรดใส่แล้ว
เขาเสียตูดจะดิ
เอากูใส่มั่วแล้ว
ว้าย
เนี่ย
เฮ้ยตูดพ่อแม่
สูตรพ่อ
เออ
ใส่มะเขือเทศมันกันเละมาหรอกกว่าจะเป็ดที่สุด
เออ
กูไม่น่าบอกเลย
เอ้ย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 
โอ้ นี่
โอ๊ย
สุกยาก
ใช่ไหมแม่ใช่ไหมแม่
ใส่ก็ไม่กินกูจะไว้ใส่ที่หลัง
เออ
ใส่แล้วก็เคี้ยทิ้ง
มันสุกยากไง
เออ
ยากสุกยาก
แม่อยากกินแบบกรอบไง
อ๋อ
เก็บเก็บ
สีสวยไว้ข้างหลังทีหลังเนี่ยใส่ไปเขาก็เขี่ยทิ้งแม่ก็ต้องมาตามกิน
อ๋อ อ๋อ
เขามันสูตรเขาไง
เออมันสูตรแม่ที่ไหนอ่ะอ่ะ
เอาใจแม่หน่อย
แม่ไม่ต้อง
อ่ะ
เอามาตามแม่กันมาทำไม
แม่
เออให้แม่กินแค่สามเม็ดนั่นแหละ
หน้าตาใช้ได้
ยังนะตอนไปซื้อกระทะ
หมายถึงว่าแกงเหรอพ่อ
แกงแกง
หน้าตาใช้ได้เหรอเป้ถามว่าหม้อเหรอดอกไม่ใช่แม่
เออถ้าพ่อพูดเขาแม่นะไปจะเปิดคิมิโนโตะเนเจเนเจเนเจ
คิมิโนโตะเลยอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่พ่อพูดใหม่หน้าตาใช้ได้
หน้าตาใช้ได้แล้วเนี่ย
แกงเหรอพ่อ
แกง
โอ้ย ยิ้มแห้งเลยอะ
ใครยิ้ม
แม่นั่นแหละ
ฉันยิ้มเลย
ยิ้ม
ฟันเหยินเลย
เจ๊เป๊ก
นี่ อุ้ย
อ่ะแล้วอะไร
แรงมาก เฮ้ยหน้าตาเขาไม่ชอบเลยเหรอหน้าตาเขาไม่ถูกใจอ่ะ เขารู้สึกโกรธอ่ะเฮ้ย
นี่รู้เรื่องรู้เรื่อง
หน้าแม่เหมือนจะมีอะไรจะพูดอ่ะสักอย่างอ่ะ
เขากลัวแบบว่าแบบพ่อรู้ไงพ่อรู้พ่อรู้แกวไง
เอ ออ๋ออมสูตรนี่เอง
เออ
เออ
ปิดฝาดิ
ถ้าแม่ไม่บอกนะ
เออเนอะ
เออ
เขตเอาให้บอก
เออแค่จะให้บอก นะแม่เนาะ
เนี่ยถ้าเป็นพ่อทำเมงยักษ์เลยนะใส่แล้วกินหวาน
ไม่กินต้องแยกประเภทกันนี่
เออ เออไม่รู้เรื่องเลยเยน่ามาเอ้ย
อย่าเหมารวมอย่าเหมารวมนะ
เออ เออ เออ
สุดเลย
รู้สึกอึดอัดอะ
เออ
ไม่ใช่นะพ่อกับแม่อ้วน <laughs> อันนี้จะเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างคาร์บิคอนและเบแม็กนะครับ
ไม่ใช่เฮ้ยเราเรามาเรามาลองเงียบกันไล่เขาจัดรายการกันสองคน
เออ อ่าได้ไปไปกับปาเตเงียนมา
หนึ่ง สองสาม
รอเก่งเดือดไง พอยัง
หืม
ที่รอถึงไหน เดือดจะปั่นปัดปันนั่นหรอ
ได้แล้วได้แล้ว แต่ยังไม่รู้ว่าจะเค็มพอหรือยังนี้เนี่ย ผงชูรสไม่ใส่เหรอ
มีแต่ทั้งนั้นอยากใส่ก็ไปเอาเอง
เค็มปีเลย ที่ผ่านแล้วเค็ม เออลืมไปว่าเป็ดมันเค็มอยู่แล้วน้ำตาลหน่อยดีกว่า
นั่นกี่บอกวิธีไหมอย่ามางอน้ำตาลฉัน
<laughs> ก็ตัดหวานไง
นะ อย่ามางอ บอกไม่ใส่น้ำตาล ถามไม่ใส่เขาจะมาทำไมฮะ
เอามาใส่หน่อยนึง
ขอยัง
นะ ขอ น้ำตาลหน่อย
ใส่แค่นี้จะพอหายนี่ใส่น้ำอีกมันจะได้จาง
อ่ะ อ่ะใส่น้ำอีก
น้ำน้ำมีอะไรมีน้ำตาลน้ำเปล่า
น้ำ เออน้ำอยู่ไหนอ่ะ
โอ้ยพ่อ
อะไรเป็นงูมึงไม่ได้กินหรอกไม่อร่อยแน่เลย
อ่ะใส่เลย
ใส่อะไร
ใส่อะไร
นะใส่เนี้ย ใส่แล้วก็ปิดไฟ
แล้วแล้วนี่ไว้ทำไม
อ่ะ
ใส่ตอนไหน
เอา
อันนั้นอะไรอ่ะพ่อ
มะเขือเทศ
ที่บ้านไม่ใส่
ไม่ใส่ก็ไม่ต้องใส่สิ
อืม
แล้วทำไมไม่หาไม่ได้เนี่ยถึงไม่ใส่น่ะ
เด้
เอ้
ไอ้พวกนี้มันต้มยำ
ย เอา
ใส่ทีหลังถ้าใส่ก่อนเดี๋ยวมันเละ
เอาสูตรพ่อ
เอาสูตรพ่อไม่ต้องใส่
จะใส่ไหม
ก็บอกเลยสูตรพ่อ
ตามใจแม่แม่
เอ
ตามใจทำไม
อคิมิโนโตะ
ชิมแล้วยังกะทิเหนียวไว้ทำไมนี่นะนี่นะเนี่ย
ลาดตอนปิดไฟ
เรามาที่ซุกให้นี่
โอเคเอาใส่แล้วนะ
ครูครับผมมีคำถามครับ
อะ
ใส่นะ
ว่าไงครับนักเรียน
เขาเขาให้ผมถือน้ำทำไมครับ กูถือว่าชั่วโมงแล้วเนี่ยตอนนี้กูยังไม่เทเลย
อ่ะ เอออันนี้ใส่ปะ
โอ้ยน้ำ
เออ
ใส่แล้ว
ยังไม่ทันซุกเลยอันนั้นสลดหมดดอก
แม่ ตีอกเลยตีอกเลยเอามือสองเอาตีอกเลย
เอาบอกทำไม่เป็นไหมเอาใส่ใส่
เอาไปเป็นแอครู้
เออแล้วแอครู้แต่แรกอ่ะ
เออรู้มากถ้าไม่เป็นรู้เถียง
ใส่ได้ไหมใส่ได้ไหม
เออ
พอแล้วเนี่ย
ใส่ง่ายพอ
ใส่น้ำปลามีเค็ม
ใส่น้ำปลาไปอีก
เอาคน
เออ
ใส่กะทิ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกะทิไว้ใส่ทีหลังอ่านี่ใส่นี่ไป
เอาจานเอาอันไหนมาใส่
ใส่แล้วแล้วก็กะทิเลย
นี
นี่
เอาจานไหนจานนี้เอาถ้วย
่
อุ๊ย
อ่ะ
ได้กลิ่นโหระพาไหม
เป็นไง
มันได้กินเหี้ย อันนี้ดีขึ้นมาหน่อยนึงแต่ก็ยังหวานปลายอยู่ดี
เออ เออ
ตะบูนลิ้นตะบูนเบี้ยวเนี่ย ทำไมเป็ดดีอ่ะ
พ่อว่าพ่อไม่ชอบกินมะเขือเทศ
โอ้ย
โทษมะเขือเทศแล้ว
เอ้ย
ไม่โทษที่ตัวเอง
นะ
เมื่อกี้พ่อกิน
ว่า
พ่อบอกว่ามันไม่อร่อยเพราะแม่ให้ใส่มะเขือเทศ
มะเขือเทศเขาใส่กันทั้งนั้นไปหาหนูไปใครๆก็ใส่
เอาละ เออ เออเอา
ถามเป๊กได้ปะไม่ได้โกหก
แต่เขาใส่มะเขือเทศราชินี
เออเป็นเออ
ถามเป๊กได้ปะไม่ได้ปั้นเรื่องเลยพ่อพูดเอง
เอา อร่อยอร่อยจริง
เออ
ทำไมเป็นเราอยู่ๆพ่อกลับลำกูโดนเอง อาเพชรมาลองกินมา
ๆเอออร่อย
โอ้มันเคยได้อร่อยเฉยเลย เอาใจเก่งชิบหาย
นี่เอาไปกินนะ
สมมติ
อร่อยนะ
เฮ้ยอร่อยเฉย
เป็ดจะดี
เป็ดมันดี
ก็ต้องช่วยกันนั่นแหละ
อ๋อ
ตอนนี้ทำทำแล้วก็มาปรุงช่วยให้มันอร่อยขึ้น
อ๋อ
มันต้องอยู่ด้วยกันไงทุกคนคิมินาตาเน
เห็นป่ะบอกแล้วไอ้เนี่ยน้ำมันเนี่ยเคี่ยวก็แตกมันเหมือนกัน
เออเห็นนะ
สรุปสรุป
แม่รู้นะว่าเขาเก่งแต่แม่ไม่รู้ว่าเขาใส่สับปะรด
อ่าหาตอนก่อนหาตอนก่อน
แม่เพิ่งดูใช่ไหม
เออเพิ่งรู้ว่าเขาใส่สับปะรดด้วย
ว่าก็น่ากินอยู่นะเนี่ย
ก็เลยไปหาสับปะรดกัน ป้าก็กินดิ
เดี๋ยวกินเดี๋ยวกิน
เดี๋ยวราดแกงเลยเดี๋ยวราดแกงเพื่อจะ
อ่ะดูก่อนดู react ก่อน
จืดเค็มมาลูก เอาเอาน้ำเอาน้ำเออ
เราอิ่มเลยไหม กินอะไรนะ
มันกำลังวิเคราะห์สูตรอยู่
มันเป็นยังไง
เออ
พูดไปคำเดียวไม่อร่อยเนี่ย
เป็ดเหนียวครับ
ถ้าเกิดมึงนิ่งขนาดนี้
เธอ
ให้เป็ดเขาดีอยู่แล้ว
มันยังไง
ไม่ คือกลายเป็นภูมิแพ้กลายเป็นไม่รู้รสชาติ
ถ้ามีน้ำปลาถ้วยนะตักน้ำปลาเหยาะ
มันก็อร่อยนะปลาดิ
กูว่าไอ้ไก่อิ่มแล้วตอนเนี้ย
ใช่อร่อย
เออเขาอิ่มแล้ว
ก็อร่อยน้ำปลา
แต่อร่อย
อืม
อร่อยได้ไงบอกไม่รู้ไม่รู้รสชาติ
ให้ป้ามากินไหม
มันไม่ได้รสชาติที่โดดออกมาแต่ว่ามันก็รู้สึกได้ว่ามันนัวๆมันแบบมันละมุนนัวๆอยู่ในปาก
อ๋อ แม่เราต้องกินด้วยใจที่บริสุทธิ์นะ
อย่าอคติ
อืม
ถึงรู้ว่าผัวทำ
เออ
อร่อยก็คืออร่อย การที่แม่บอกอร่อยไม่ทำให้แม่ดูทำอาหารแย่หรอก
ใจเราต้องบริสุทธิ์ เออ
เดี๋ยวหากรรมการ
นี่
ในหากรรมการในคอมเมนต์
เนี่ยเนี่ยดูนะ
มันก็ได้ไงแต่มันยังไม่ถึงแบบมันขาดอะไรนิดก็ไม่รู้
เออ
อืม
น่าจะขาดที่คนทำเป็นพ่อนะ อืม
มันจะอร่อยแล้วถ้าแม่ทำเนี่ย
เออ
โอ้ยถ้าเป็นพ่อ เอาพริกแกงเองอะพ่อจะเอาพริกแกงเยอะกว่านี้อีกครึ่ง
ไปแล้ววันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
กดติดตามเลยช่อง Parkmalody กดช่องนี้ แล้วคุณจะไม่เสียใจ กดกระดิ่งกดไลค์ก่อนสมัครสมาชิกไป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 